You to Play แพรก็เป็นพิธีกรสาวที่แบบไปสัมภาษณ์เขาแล้วก็แอบชอบเขา
เฮ้ย
อุ๊ย
ติดใจหรือยัง
ยัง
ยัง
<laughs> อ่าเอ่อชื่อเพลงอะไรนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรซันจาก Kidder Records ค่ะ
อืม
เธอว่าความรักหน้าตาเป็นไงคล้ายเธอหรือเปล่าฉันว่าความรักที่ฉันเคยเจอมันเหมือนกับเธอเลยนะ
เราเจอกันเป็นครั้งที่เท่าไหร่เราไม่รู้แต่ว่าเราเคยเจอกันก่อนก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ เพลงพูดน้อย
เพลงพูดน้อยพอชอบเธอไม่ใช่น้อยเออ
ใช่
แล้วอยากรู้ว่าหลังจากเราเจอกันตอนนั้นน่ะมันเป็นไงบ้างแบบมีปล่อยพงปล่อยเพลงอะไร
ปล่อยมาตอนหลังจากตอนนั้นก็จะมีเพลง น่าจะสองเพลงก่อนที่จะมาเพลงนี้ค่ะชื่อว่าเพลงคิดมาก
อือหือ
แต่ไม่มากเท่าคิดถึงเธอค่ะ
เอ้ย
ก็เป็นแนวเพลงน่ารักน่ารักเหมือนนี้อีกแล้ว เอาไว้ส่งให้คนที่เราชอบอีกแล้ว เป็นสไตล์แพรเลย
แบบนุบนิบ
ใช่ อย่างนั้นแล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็คือเพลง Boy Don't You Know ค่ะ ซึ่งเป็นเพลงที่เปลี่ยนลุคแบบแฮโตขึ้นมาหน่อย
อ่า
มีความแบบโตเซ็กซี่ขึ้นมานิดนึงค่ะ
อืมมากกว่านี้ได้ไหม
นิดนิดเดียวไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นิดเดียว
ไม่ได้โอเค ไม่ได้นะคะทุกคน
ใช่ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ แล้วก็กลับมาเพลงนี้ กลับมาเป็นแนวเพลงน่ารักเหมือนเดิมค่ะ
อ่านั่นก็คือเพลง
ความรักหน้าตาเป็นไงค่ะ
เพลงนี้เกี่ยวกับอะไรคะเล่าให้ฟังหน่อย
เพลงนี้ก็เอาไว้ส่งไปถามคนที่เราชอบนะคะ ว่าแบบว่าความรักของเธอหน้าตาแบบเราหรือเปล่า เพราะว่าความรักของเราหน้าตาแบบเธอเลยนะ
เอ้ย เอ้ย
เขิน
เขิน <laughs> เขินเอง พูดเองเขินเอง
เขินเขินเอง
เราได้ส่งไปให้ใครหรือยัง
ไม่อะส่งเอาไว้ให้คนอื่นส่งใช่
อ๋อลองให้คนอื่นไปส่ง
ใช่
เดี๋ยวแพรซันส่งให้แฟนๆไหม
ส่งค่ะส่งให้แฟนคลับทุกคนเลย
โอเค อืมอ่ะแล้วถามบ้างความรักของแพรซันหน้าตาเป็นยังไงอะ
หน้าตาแบบเอ่อ ตาจุดค่ะ ตัวขาวๆกลมๆฟูๆ
เฮ้ยคุ้นคุ้น
ปากสีส้ม
คุ้นคุ้นๆมันคือตัวอะไรคะ
<laughs> เป็ดค่ะ <laughs> แต่ชอบเป็ดมากเลย
อ๋อที่วันนั้นวันนั้นที่แพรซันมากับเป็ด
ใช่
แล้วมีแล้วมีเป็ดของตัวเองหรือยังตอนนี้
มีแต่ตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าไม่มีเป็ดจริงๆ
หรือว่าต้องแล้ว
ไม่ได้ แม่ไม่ให้
อุ๊ย แสดงว่าเคยยื่นเขายื่นโครงการไปแล้ว
ใช่แต่ว่าแม่ไม่ให้เลี้ยง
อืม เลี้ยงตุ๊กตาไป
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วทีนี้อยากรู้ว่านอกจากเราจะร้องเพลงนี้แล้วอะเราได้ทำอะไรในเพลงนี้บ้างนอกจาก นอกจากเป็นนางเอกเอาเป็นนางเอกด้วย
ใช่ เล่น เอ็ม วี เอง เพราะที่ผ่านมาแพรก็เล่น เอ็ม วี เองตลอดเลยค่ะ
เป็นนางเอกสาว
ใช่ ครั้งนี้รับบทเป็นนักข่าว
แล้วเป็นไงวันถ่ายแบบคนเยอะไหมคะ
เป็น เอ็ม วี ที่ที่ผ่านมาของแพรอันนี้ใช้คนเยอะที่สุดค่ะ เป็นแบบทีม extra เพราะว่าต้องมี feel แบบเป็นกองถ่าย เป็นกองไม่ใช่กองถ่ายกองนักข่าว
อืม เหมือนเรามาสัมภาษณ์อ่า
แบบมาสัมภาษณ์ใช่ ซึ่งทุกๆคนที่เป็นนักข่าวก็คือพี่ๆใน Kiddo เนี่ยแหละค่ะ แบบว่าเล่นกันเอง ซึ่งบรรยากาศในกองสนุกมากๆ
คุณหน้าคุณตากันเป็นอย่างดี
แล้วก็มี trainee แบบ Kiddo มาเล่นด้วย จริงๆ คนที่แต่งเพลงนี้ก็เป็น
อืม
trainee Kiddo ค่ะ ชื่อว่าเตมี
เอ้ยขึ้นขึ้นโลกปรึง
ซึ่งใช่เป็นคนแต่งเพลงนี้เมื่อเขาแต่งเพลงอยู่แล้วแบบมีแต่งไว้หลายๆเพลงเป็นท่อนฮุกไว้แล้วพี่เต้มองว่าเพลงนี้มันน่ารักแล้วก็คิดว่าเหมาะกับแพรก็เลยลองให้เขาไปแต่งจนจบแล้วพอร้องจริงๆก็รู้สึกว่ามันเข้ากับเสียงแพรค่ะแบบเป็นเพลงที่น่ารักเหมือนใจหาย
อืม อืมมีท่าหรือยังเพลงนี้
มีแล้วค่ะ
มีเดี๋ยวหรือว่าเราสอน challenge ให้แฟนๆหน่อย
ได้ค่ะ
เอามาสอนสอนสอน
เธอว่าความรักหน้าตาเป็นไง
อ่า
คล้ายเธอหรือเปล่าฉันว่าความรักที่ฉันเคยเจอมันเหมือนกับเธอเลยนะเธอว่าความรักหน้าตาเป็นไงคล้ายกับฉันบ้างไหมเธอถ้าความรักของเธอเหมือนฉันก็คงดี
เอ้ยไม่ยากไม่ยากนี่คือไม่เคยฝึกซ้อมมาก่อนก็เต้นได้เลยเออเหมือนเคยซ้อมมาก่อนไม่ยาก
นี่ไม่ยากใช่ค่ะ เป๊ะแล้วค่ะ ไม่ยากไปเต้นได้ค่ะที่ TikTok ค่ะ
แฮชแท็กชื่อว่าอะไรคะ
อ่าเอ่อชื่อเพลงอะไรนะคะ <laughs> แฮชแท็กความรักหน้าตาเป็นไง challenge ค่ะ
อืมไปเล่นกันได้แพรซันรอดู
ได้ค่ะ แต่จะรอดูในแผ่นเสียงนะคะ
อืมอ่าแล้วเพลงนี้ไม่ใช่มีไม่ได้มีแค่แพรซันร้องอย่างเดียวมี
ใช่ มี feat กับ พี วาย วัน ค่ะ
อ่าเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆ วางแผนไว้ว่าจะมี feat เพลงนี้
อ่า
แล้วก็ที่เลือกเป็น พี วาย วัน เพราะว่าแพรไป cover เพลงหนึ่งของเขาชื่อเพลงกรรมการท่อนฮุกใน TikTok แล้วก็ใน
อ่า อื ม
Reels แล้วก็แบบเหมือนมันไวรัลขึ้นมา ก็เลยมองว่ามันมีความแบบสำเนียงบางอย่าง แล้วก็ความน่ารักบางอย่างที่มีความเข้ากับเพลงนี้ค่ะ
อ่าเออ
ก็เลยเลือกเป็น feat กับ พี วาย วัน ค่ะ
แล้วมีมีแรปเปอร์มาแรปให้แล้วทีนี้เรามีโอกาสไหมถ้าเราจะเป็นแรปเปอร์สาวเอง
<laughs> มีโอกาสค่ะ เพราะเดี๋ยวเวลาออกงานก็น่าจะต้องแรปเอง
เออ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ฝึกเลย
โอเค รอเลย
<laughs> รอค่ะ
ไปฟังเสียง
ต้องไปเจอกันที่งานต่างๆได้ <laughs> ขายของ
ไปดูไปดูคอนเสิร์ตแพรซัน
ใช่ ต้องตามมาดูคอนเสิร์ตแพร
เพลงต่อไปมีแววไหมเพลงมีแววไหมแพร
จริงๆมีเพลงก่อนหน้าเพลงเนี้ยที่มีความเป็นแรปนิดนึงที่แพรแรปเองอยู่ชื่อเพลง Boys Don't You Know
มีกลิ่น อ่า
ใช่
ยากไหมยากไหม
เอ่อ challenge ดีค่ะ เพราะว่าจริงๆแพรก็มี cover บางเพลงที่มันเป็นแนวแบบแรปหน่อยๆอยู่แล้ว
อืม
ใช่
ติดใจหรือยัง
ยัง
ยัง โถสาบิว
<laughs> ติดใจแล้วก็อยากลองหลายๆแนวค่ะ
ไม่แน่เราอาจจะมีแรปเปอร์สาวท่านใหม่ประดับวงการ
เว้ย รับแบบนุบนิบ
เออแบบใหม่นะเราแบบนุบนิบไงเราไม่ได้ดุเดือดไงเราแต่เรามาทางนุบนิบ
แบบนุบนิบนุบนิบ
ฝากพิจารณาด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
ถามถึง เอ็ม วี บ้าง
ได้ค่ะ
พระเอก เอ็ม วี
อเล็กซ์วงไดซ์ค่ะ
อืมวันนี้เขามารับบทเป็นดารา
เป็นดาราหนุ่ม ที่แบบโด่งดังมากๆ ใช่ แล้วแพรก็เป็นพิธีกรสาวที่แบบไปสัมภาษณ์เขาแล้วก็แอบชอบเขา
อืม เฮ้ย
นี่
เขินเลยถ้าเราเป็นนักข่าวเราพูดน้อยอ่ะ เราไปเป็นนักข่าวได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ค่ะ <laughs> ในชีวิตจริงเป็นไม่ได้
ก็เลยสานฝันใน เอ็ม วี แทน
ใช่ เป็นรับแบบ character ใหม่ๆบ้าง
แอบแอบเป็นนักข่าวใน เอ็ม วี นี้
ใช่ค่ะ เป็นนักข่าวแล้วก็พิธีกรมีสองลุคค่ะ
อ่าอ๋อมีสองลุคแต่เราเราไปอยู่หลังไมค์ด้วยนะใช่ไหม
ใช่ อืม
แอบเห็นในใน เอ็ม วี
อ๋อ อันนั้นเป็นซีน sync แบบสวย
อ๋อขายสวยเออ
ซีน สวยๆ ใช่ค่ะ
ก็ต้องไปดู เอ็ม วี กันเยอะๆดูทั้งอเล็กซ์แล้วก็แพซันเพราะว่าแพซันจะรับบทนักข่าวครั้งแรก
แพซันใช่
เราต้องทำตัวนุ่มนิบตามแพซันด้วยอะทำไมก็ไม่รู้อะ ถามถึงการได้มาอยู่ใน Kiddo Record บ้างเห็นบอกว่ามี trainee แล้วเราก็เริ่มเป็นรุ่นพี่แล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง
จริงแพรเข้ามาประมาณสองปีแล้วค่ะรู้สึกว่ามีความสุขมากๆ
อืม
แล้วก็เป็นค่ายที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะแบบแพรเข้ามาแล้วแพรก็ตอนนี้สนิทแบบสนิทกับพี่ๆทุกคนเลยค่ะ เหมือนเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่ง ก็ดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ในค่ายนี้ แล้วก็พี่โปเต้ใจดีมากๆเลยค่ะ
อื ม
แล้วก็มีผลงานแบบออกมา
ส่งเพลงนี้ให้ดู
ตอนนี้น่าจะเพลงที่แปดแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าเหมือนได้เห็นพัฒนาการตัวเองตั้งแต่เพลงแรก แบบมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่อยู่ด้วยกันมา ถึงคนที่เพิ่งมาติดตามแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่แรกค่ะ ก็ขอบคุณมากๆที่คอย support กันค่ะ
นี่แล้วก็ติดตามน้องแพซันต่อไป
จะมีผลงานปล่อยออกมาให้ทุกคนได้ติดตามค่ะ
แล้วนอกจากเพลงทั้งแปดเพลงที่ปล่อยมาแล้วในปีนี้เรามี plan จะทำอะไรอีกไหม
ปีนี้เหรอคะ ปีนี้ก็ปล่อยเพลงเรื่อยๆ แต่ว่าอาจจะมีแผนว่าปีหน้าอยากทำอัลบั้ม
อ่าต้องรอติดตามละ
อ่าต้องรอติดตามใช่
แล้วเราเราเล่น เอ็ม วี ตัวเองเราไปเล่น เอ็ม วี ให้คนอื่นบ้างไหม
ยังเลยค่ะ
นี่
ติดต่อมาได้นะคะ
ติดต่อได้
อยากเล่นมากเลย <laughs> ขายของอีกแล้ว
อ่ะทีนี้เราได้เจอกันทั้งทีเนาะวันนี้เป็นเพลงความรักหน้าตาเป็นไงขอฟังเพลงนี้แบบสดๆจากแพซันหน่อย
ได้ค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นเราอยากให้ฝากเราจะไปฟังเพลงนี้ได้ที่ไหนแล้วก็ติดตามแพซันได้ทางไหนบ้าง
ค่ะ ก็สามารถฟังเพลงความรักหน้าตาเป็นไงได้ที่ YouTube Kiddo Records แล้วก็ Streaming ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วก็สามารถติดตามผลงาน cover ต่างๆของแพรได้ที่แพรซันทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วก็ฝาก challenge ความรักหน้าตาเป็นไงด้วยนะคะ มีท่าเต้นใน TikTok ค่ะ
วันนี้แพรซันมาฝากเพลงใช่ไหม แต่ว่าถ้าอยากรู้ชีวิตแพรซันเพิ่มเติมต้องไปดูได้ที่ไหนคะ
ดูได้ที่รายการดีเจข้ามรุ่นค่ะ
จะเป็นพูดถึงแบบชีวิตแพรซันก่อนที่จะมาเป็นศิลปินด้วย
แบบใช่ว่า cover มายังไงบ้างใช่ค่ะ
เป็นมายังไงกว่าจะมาเป็นแพรซันทุกวันนี้ แพรซันพูดประมาณชั่วโมงหนึ่ง
นานมากพูดเยอะมาก
นานไหม พูดเยอะมากนะคะ ต้องไปฟังนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ ใครที่ยังไม่ดูอย่าลืมไปดูนะคะ
เธอว่าความรักหน้าตาเป็นไง คล้ายเธอหรือเปล่า ฉันว่าความรักที่ฉันเคยเจอมันเหมือนกับเธอเลยนะ เธอว่าความรักหน้าตาเป็นไงคล้ายกับฉันบ้างไหมเธอ ถ้าความรักของเธอเหมือนฉันก็คงดี